ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับมื้อนี้ครับผม ครับ วันพุธที่ 11 ครับพี่น้องครับ เป็นมื้อที่หวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ ออกกัน ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผมที่กำลังรอคอยตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อบ้านสวนครับผม ครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับ เข้ามาตามกันต่อครับผม หลังครับผม วันที่ 9 ครับพี่น้อง วันที่ 9 เนาะครับเนาะ ที่ผ่านมาครับผม ครับ หลุดไปครับพี่น้อง ครับ หลุดไปเนาะครับเนาะ ครับ เสียดายครับพี่น้อง ครับ งวดก่อนวันที่ 9 ครับพี่น้องครับ งวดก่อนวันที่ 9 ครับ ของพ่อบ้านสวนวันที่ 6 ครับ พ่อบ้านสวนฟัน 54 เนาะพี่น้อง มีแต่ฟันวันจันทร์นี่ครับ เต็มๆ เลยครับผม ครับ เสียดาย เสียดาย ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผมที่เข้ามากันแล้วเนาะครับเนาะ ครับ ใผชื่นชอบตัวเลขแนวทางของพ่อบ้านสวน หรือว่ากำลังมองหาตามหาครับ เจอคลิปนี้แล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ครับผม ที่สำคัญเนาะครับเนาะ ครับ อย่าพลาดเนาะครับเนาะ ในการกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม พี่น้องจะบ่ได้พลาดครับผม คลิปตัวเลขแนวทางครับผมที่บ่าวแหลมนำมาลงให้พี่น้อง FC ครับ ได้ติดตามได้รับชมกัน ครับ สำหรับมื้อนี้ครับผม ครับ มาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ ครับ ว่ามีตัวเลขแนวทางครับผม ตัวใดกันบ้างครับของพ่อบ้านสวนครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องนำไปเทียบเคียงกับสำนักอื่นๆ ครับผม ครับ เพื่อตัวเด่นไปชนกันเนาะครับเนาะ พี่น้องจะบ่ได้พลาดโอกาสครับ หาครับ เข้ามากันแล้วครับผม พร้อมแล้วเนาะครับเนาะ ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม กับตัวเลขกับแนวทางครับผม ครับ ครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาครับผม ครับ วันพุธที่ 11 ธันวาคม 2567 ลาวพัฒนา พ่อบ้านสวน ครับ สำหรับเลขวิ่งมื้อนี้ครับผม สายวิ่งรูดเข้ามาเบิ่งกันครับ วิ่งบนล่าง 4 กับ 2 ครับ ขออนุญาตนะครับเนาะ ไฮไลท์นิดหนึ่งครับ สำหรับตัวเด่นครับพี่น้อง ตัวเด่น ครับ เด่น 4 เนาะพี่น้องครับ สายวิ่งสายรูดก็บ่ควรพลาดกันครับ แนวทางพ่อบ้านสวน สถิติเดินดีเด้อพี่น้องครับ เดินดีให้ระมัดระวังกัน หากลับมาเบิ่งจับคู่กันครับผม มื้อนี้เนาะครับเนาะ พ่อเพิ่นจะให้ตัวใดกันบ้าง 42 47 48 49 21 25 26 29 ครับ แนวทางนะครับเนาะ สองตัวครับผม ครับ พ่อบ้านสวนให้มาทั้งหมดแปดคู่ครับพี่น้อง ครับ ลองพิจารณากันเบิ่งครับ พ่อเพิ่นเด่นมาให้เนาะครับเนาะ เน้นๆ เลยสามคู่เพียงแค่นั้นครับผม ครับ ตัวเด่นสถิติเข้าบ่อยเด้อพี่น้อง ให้ระมัดระวังกัน ครับ สำหรับตัวเด่นจะมี 42 48 26 ครับ สำหรับตัวเด่นๆ ครับพี่น้องครับ ขออนุญาตไฮไลท์กันก่อนเลย ครับ ตัวกันตัวรองครับ ก็อย่าลืมนำไปพิจารณากันนำครับพี่น้อง หามาเบิ่งเลขสามตัวกันครับผม ครับ เลขสามตัวเนาะครับเนาะ ครับ เห็นแต่ 44 ท้าย ตัวหยังน้อนำหน้านี่เนาะ เอา ครับ พ่อเพิ่นส่งมาให้ ถ่ายเลขเสียไปตัวหนึ่งครับพี่น้อง ครับ บ่รู้ว่าฟ้าวคักแน่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ถ่ายเลข เอา เบิ่งซอยกันเด้อพี่น้อง นี่ครับผม ครับ ตัวเลขแนวทางพ่อบ้านสวนส่งมาเนาะครับเนาะ ครับ 44 นี่ ครับ อันตัวทั้งหน้านี่บ่เห็นเด้อพี่น้อง ครับ สิขออนุญาตนำไปลงให้เฉพาะ ครับ สองคู่หรือสองหางนี่เนาะครับเนาะ ครับ เลขสามตัว ครับ ก็จะมีครับผม 426 948 ครับ เอา ผู้ใดมักเดาก็เดาเบิ่งเด้อพี่น้องครับ 44 เมื่อกี้นี่สิตัวใดหลักร้อยเพิ่นน่ะ ครับ ปกติพ่อเพิ่นจะเก่งหลักร้อยเนาะครับเนาะ ครับ ก็อย่าลืมครับผม ครับ หลักร้อยพ่อนี่แม่นเด้พี่น้อง ครับ บ่รู้ว่างวดนี้ตัวใด ครับ พ่อเพิ่นก็บ่ได้คุยกัน ก็บ่ได้เว้าให้ฟังว่า ครับ หลักร้อยมาตัวใดเนาะครับเนาะ ครับ ต้องขอกราบประทานอภัยครับผม ครับ ถามบ่เบิดเนาะพี่น้องครับ บ่าวแหลมก็บ่ได้เบิ่งครับ บัดลงคลิปก็ยังค่อยมาเหลียวเบิ่ง หาก็บ่พ้อบัดทีนี้ เอา ต้องขอกราบประทานอภัยครับพี่น้อง นี่เว้ากับเพิ่นอยู่ ถ่ายรูปมารุ่นอย่าฟ้าวหลายครับ ถ่ายมันเบิดสุดตัวเนี่ย <laughs> พี่น้องลองเอา 4 ไปจับ จะมี 444 เนาะพี่น้อง แล้วก็ 944 ครับผม ครับ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องครับ สำหรับตัวที่มันหายไปนะครับเนาะ ครับ ฝากพี่น้อง FC ครับผม ทุกคู่ทุกคนครับผม ครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผม กับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับผม พ่อบ้านสวนครับพี่น้อง สถิติเดินดีเด้อครับผม ครับ ให้ระมัดระวังกันเนาะครับเนาะ ครับ เทียบเคียงเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ พี่น้องคงจะเห็นตัวเด่นกันครับ บ่ทันอยากเว้าดอกครับ ที่ว่าเข้าข้างเจ้าของครับ เป็นตัวที่บ่าวแหลมมักเนาะพี่น้องครับ ตัวที่จะฟันลงกลุ่มเลยแหละครับ พอเพิ่นก็มาเด่นพร้อมครับ 48 ของบ่าวแหลมจะเป็น 84 ครับ ตัวเลขเนาะครับเนาะ เฮาบ่รู้ครับผม เพราะว่าบ่แม่นสูตรปักหลักครับพี่น้องครับ ก็ลองพิจารณากันเบิ่งครับผม ครับ เป็นตัวที่มักโดยส่วนตัวเลยแหละครับ เพราะว่าคำนวณออกมากะครับ มี ถือว่าครับ เด่นเลยแหละครับผม ครับ ให้ระมัดระวังเนาะครับเนาะ ถ้ามาตัวนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC บ่าวแหลมทุกผู้ทุกคนให้โชคให้หมานครับ ให้ปังๆ กันทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง FC ของบ่าวแหลมครับผม สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจนกันครับ เฮ็ดกิจการงานหยังเนาะครับเนาะ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง เดินทางไกลตลอดปลอดภัยครับผม เสี่ยงโชคเนาะครับ ก็ขอให้ปังๆ ดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมขอลาไปก่อน เอาไว้พบและเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม